สวัสดีค่ะ <laughs> ตามชื่อคลิปเลย
ไปดู
React
ไปดูเลย
ไป เปิด
ลดกล้องลงมาหน่อยได้ปะ
ที่อะไรเนี่ย อ๋อ โฆษณา
YouTube ไม่ วี ไอ พี ค่ะ YouTube โรงแรมไม่
YouTube โรงแรม
วีไอ พี ค่ะ
อีกอีกคลิปหนึ่ง
น้องนี่ไง Mountain Dew อะ
อุ้ยน่ารัก
Mountain Dew
โอเค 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 จริงๆเราได้ฟังเพลงไปแล้ว แต่ไม่เคยดูเลย
ใช่ โอ้โหเลิศ
จริง
ชุดเขาเยอะจริงเลยใช่ปะ
<laughs> นี่สองสอง
สองละ
อืมสองละ อันนี้เขาวิกหรือเขาแสกผมจริงเขาอะ <laughs> แบงค์
ผมจริงเพราะว่า เพราะว่ารูปล่าสุดที่ปล่อยออกมาหลังอันนั้นนะที่เป็นออกจากตึกอะเป็นผมนี้
อืม อืม
ทรงนี้
อืม
อันเนี้ยวิก
อืม อืม
ชุดที่สาม
เออเลิศ
แต่ทุกอย่างมันต้องดูเป็นลิซ่าหมดเลย
จริง เออเลิศ
น้องคือขาเขาคือแบบสองข้างเท่ากับเอว
เท่ากับขาเราหนึ่งข้าง
ขาเราหนึ่งข้าง
อืมเออ
แต่แบบเพลงโซโล่คือแบบท่อนท่อนฮุกคือแบบว่า
LALISA Love Me
ฮิตมากหมายถึงว่าติด
ติดหู อืม
นี่ไงอีอี setting นี้ไงที่เขาดราม่ากันอะ
เออเลิศเลิศ อ๋อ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 โอเค
เออ ชุดที่ห้าปะ
อืมตั้งแต่ผมยาวเลิศอ่ะ
อืม
อืมลูกสาวหนึ่งอุ้ยอุ้ย
โอ้อันเนี้ยที่เจ็ด
โอ้โหโคตรเท่เลย
หกเจ็ดไปเลย
อืมอืมเจ็ดแล้วเนี่ย
เท่
เท่มากเออถ้าแบบเต้นตามได้
จริงแปดแล้วปะ
อืมแปด
เออหางหมาบนนิเทลหน้าหมาไม่ติด
อุ้ยอันนี้โอ้ยอันนี้เลิศ
ทุกอย่างคือตาม standard ลิซ่า
อืม
อันนี้แหละอันนี้แหละมาละ
L A L I S A โอ้ยชดาหนึ่งเลิศ
แปดเก้า
อืมอุ้ยชดาเลิศจริงว่ะ
จริงความดอกอะ
อืมหมายถึงชดา
ดีนะมันดอกขาว
เออหมายถึงจะได้เนาะ
สิบสิบแล้วเนี่ย
อืม ตกใจหมดเลย จริงๆมันก็แอบเป็นสี ให้ดู ร้องได้ไหมเนี่ย
ลงได้
โอเค
ก็มัน ก็มันเอ้า ได้
โอเค
นี่ชุดที่สิบเอ็ดแล้วนะ
เออเว้ยชุดนี้
เหมือนแบบเซ็ตฉากมาแล้วต้องใช้ให้คุ้มเปลี่ยนเสื้อด้วย
ให้คุ้ม อืม เลิศเลิศเลิศ
แบบ ฟังเพลินสัตว์
จริง LALISA เอ้ยได้อยู่นะ
ครับ
ได้เลยแหละติดหูเพลงติดหูมาก
พอด ใช่ตอนนี้เอียวเวอร์
ๆใช่
<laughs> คืนนี้แหละ
ยังคืนนี้
ลาลิสลามิลาลา
จะ โอ้ยติดหูนะเลิศเลิศเลิศ ความภาคภูมิใจ ของคนไทยทั้งปวง
หรอ
ไม่รู้อะ
โอเคโอเค
โอเคโอเค เท่านี้ เยี่ยม
เยี่ยม ไปปั่นวิวกันครับ
ไปจ้า
อุ้ยหัวอุ๊ย
อุ้ย ทำทำไม
เรารู้สึกว่าหัวเราสูงเกินไปผมเราสูงเกินไป
เข้าหัวทำไม
อันนี้ครับ